Чудо, чудо колотушек. Я тащусь от колотушек.
อ้าว
อ่ะ
ไก่หาย
ไก่หาย สวัสดีพบกับ AmmJangCH กับเกมวันที่ 2ไป2นะก็
นะบอส
มาต่อกันอีกนะกับสำหรับการไปตีด้วงครั้งนี้จะไปทะเลทรายนะจะไปไหนชื่อด่านเลยวะเนี่ย ไม่มีใคร
ด่านทะเลทรายจบ
จบภาษาไทย <laughs> ก็อยู่กับทีมงานทั้ง3ท่านนะก็อีก2คนเป็นคนที่อยู่ในวันเอลอีกคนหนึ่งอยู่สวิตเองก็เป็นทีมพันธมิตรของพวกเราเองนะ เอ็นลอนั่นเองนะเอ็นลอน้องแรปปี้ของเราจิ๊บจิ๊บไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาเขาเป็นไก่นะ
เดี๋ยว
นะก็เป็นประเดิมเลยแล้วก็ไปเราลุยเลยดีกว่าแล้วเราได้ยินเสียงของสองคนนี้มาทุกคลิปแล้วนะ
ทุกทีว่าแต่อยากชวนคนหนึ่งมาด้วยนะประเด็น
ไป ใครอะ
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 เอาไอ้แล้วใครอยากให้แล้วหนูอยากให้ใครมาด้วยที่สุดแต่ตอน ออกกล้องไม่พร้อมกันด้วยประเด็น
ไอซ์ป่ะ
อือฮึ
เย้คู่ยูริของทีมเรานะไอซ์กับตานะ
ว่า เฮ้ยลิลลี่บอลแล้วไง
<laughs> โอ้โหเอฟเฟกต์เสียงรถพยาบาลเลยเราไม่น่าเล่นเลยตาไม่จะฆ่าเราไม่ได้วีวอวีวอไปเลยเนี่ยมันรับสดเราไม่ได้
มันนึงว่าขอโทษค่ะคือบ้านหนูมันอยู่ข้างถนนนะแล้วถนนมันเป็นถนนสายหลักอะแล้วรถพยาบาลก็
<laughs>
อ๋อ
ผ่านบ่อยอะ คือพี่บอกวันหนึ่งก็สองสามรอบอะ
สงสัยคนป่วยบ่อย
แล้วพี่ไม่ให้ตายบ่อยได้ไงอะเพราะว่าภูเก็ตรถมันเยอะแล้วไฟแดงเยอะชิบหาย
โอ้
ก็จริงนะ
โหถึงว่าตายเยอะเลยเหรอโอ้ไม่เป็นไรอะแถวแถวบ้านเราก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งเหมือนกันถนนลื่นบ้างแผ่นดินไหวบ้างอะไรแถวเชียงรายแผ่นดินไหว แต่
ถามว่ากรุงเทพมีอะไร มีแต่ปืน
ของหนูอันนั้นไงของหนูอะไรอะเด็กแว้นเขาแว้นกันเยอะไงโดยเฉพาะแถวโรงเรียนอาชีวะที่หนูอยู่อะโหตายกันเป็น3-4
มีแต่ปู
ศพแล้วมั้ง
นี่เรามาแคสเกมหรือเรามาระบายความทุกข์เนี่ยฮะ
เล่าประวัติ
<laughs> เล่าประวัติคนตายนะครับ
เล่าประวัติเล่าประวัติ
มาเตือนสติทุกคนห้ามแว้นนะคะ
อ๋อมาเตือนสติเด็กแว้นเนอะแถวโรงเรียนเราก็แว้นเยอะนะคือออกโรงเรียนไปนี่แว้นแว้นแว้น
โอ้ อาจจะ เดี๋ยว stop พี่
ปัง
stop ก่อน คือเมื่อกี้รักนี่
เสียงรักเน่เหรอ โอ้วันนี้น่าจะแจ็คพอต
แอม ตามหา
นั่นไงมาแล้วนะ
มาแล้วโอ้
มาแล้ว
ผู้ไม่ทันขาดคำ
โห มูไปตัดขาดคำนะครับ
พี่มันจะปาจานบินสู้ มันได้แดกกูหรอก พูดเลยในนั้นจุดนี้มันได้แดกกูหรอกนะ ยิงขามันเลย นะได้มาตีด้วงเจอแล็กเน่นะเป็นอะไรที่โบนัสเหลือเกินดีวีดีอาจจะได้ drop ปืนด้วยอ่ะปืนแล็กเน่ก็คือปืนที่ AmmJangCH ถืออยู่นั่นเอง
ไม่มีมีดหรอ
drop ไปขาย
เอ้ย
เหมือนว่าจะไม่มีนะต้องถามพีอะพีมันเป็นไอ้นี่นัก drop แรงนัก drop ของไม่ก็ถามยูมิอ่ะยูมิมันก็ drop ได้ drop ดีอย่างไรถ้าปืนดูดเลือดมานี่ยูมิมันคง drop คนแรกของเซิร์ฟอะไรเงี้ยแม่งดวงดีเกินไป
ไม่ใช่ดวงดีสงสัยไอ้นั่นแน่เลย
ดวงดีเกินเหตุนะคะ
มันมีอะไรวะ ไอเทมที่มัน drop อะ
ไอ้คนเปิด 250%เนี่ยมันไม่ได้แต่อีกคน
อ๋อ โหจะว่าเลยมีไว้ก็เท่านั้นแหละวิงเอ้ยเราเปิด250นะเราไม่ได้เลยกบได้คนเดียวเหมือนเราเปิดให้กบอ่ะ กบแบบมันมีของทุกอย่างเลยกบมันแบบไม่ค่อยจะ drop ใช่ไหมแต่ drop ทีของดีขายหลาย M อ่ะแต่ข้อเสียของมันก็คือ มันไม่มีบัตรขายของแค่นั้นแหละมันตีกูจังเลยนี่ก็ตุ๋ยตูดจังเลยนะตายซะไอดีไอ้นี่เนี่ย
เดี๋ยวก็ตายหรอกตาม
เดี๋ยวก็ตายอ่ะเดี๋ยวหนู โอ้ โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวให้อาหารมาร์คแป๊บนึง มาร์ค AmmJangCH เป็นสาย DEX กับ สายระยะไกล
ของหนูเดี๋ยวของหนู
มี DEX ไว้ทำไมมีเอาไว้ไม่ให้มันไอ้นี่ไงอะไรนะ damage มันสั่น damage สั่นเดี๋ยว
ยังสับเด็ดเช่
คืออะไร ไม่ damage มันเคลื่อนนะ
คือโหดมาก แล้วทำไมมีหกคนวะ
คือ ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปเรามาทำหน้าที่ของเราเสร็จสิ้นดีกว่า โอเคแล้วก็มาสู่ area 2กันแล้วนะ
เอ้ย ซุ่ม อ๋อหนูรู้สึกหนูไม่รู้ทำอะไรดีวะแบบนี้
อยู่ยังนะน้องไก่เราเคลียร์หมดแล้วอุ้ยจะมี
อืม
PSE จะมีน้องหินนะให้เราปกป้องนั่นเองนะตรงนี้ไอออร่า
โอ้อาจจะ
อาจจะ
เมื่อกี้จะมีอยู่2กรณีนะก็คือ1นะก็จะเกิด warp พิเศษนะซึ่งเซิร์ฟไทยยังไม่เข้ามาประเด็นน่าจะไม่เข้าได้แหละส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นเหมือน quest code นะเป็นก้อนหินก้อนหินวะเป็นเพชรของ PS เป็นเพชรโบตอนให้เราปกป้องนั่นเองค่ะที่มันอะไรอะถ้าพังเกิน2อันเราจะ
ก่อน
quest fail เลยนั่นน่ะ ในมือจะเจอบ่อยมากสังเกตดีๆซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราปกป้องครบทุกอันหรือว่า ปกป้องมันจนเวลาเนี่ยหมดอะผ่านพอดีอะไรเงี้ยจะเพิ่มอัตรา
อาจจะนั่นไง
PSE ให้เรา
เดี๋ยวหนูป้องกันตรง
นี่
พูด
นี้เอง
เนี่ยรูปร่างมันจะเป็นอย่างนี้เองเฮ้ยดักเกอร์
ดีแล้ว
ซึ่งหิน PSE นะหรือว่าเขาเรียกอะไรไม่รู้เรียกว่าเป็นโปรตอนกันอะพลังงานโปรตอนเป็นก้อนๆจบ
ผลึกโบตอนนะคะ
ผนึกโปรตอนผนึกตกโปรตอนหรืออะไรก็ช่างเถอะเรียกได้หมด บอกเป็นอะไรที่เปราะบางมากเลยนะคะถ้าไม่ใกล้ถ้าไม่ตีถ้าไม่กันมันดีๆนี่โดนดักเกอร์ตบ 2-3 ทีแม่งพัง นะแล้วก็ มี2ก้อนก็จริงเดี๋ยวสักแป๊บนึงจะมาเป็น10
พี่เอ็นรอปกป้องตรงนี้ไปนะคะเดี๋ยวหนูไปเดินเดินเปิดแมปแป๊บ
เออนะอันนั้นเอ็นนะพี่เอ็น พี่รอเราพี่รอปกป้องอยู่พี่รอเรากันอยู่แต่เราอะกำลังดูอยู่ว่าข้างบนจะมีอะไรไหมรู้แต่มอนเยอะมาก นี่เนี่ยโอ้โหตรงนี้มอนเยอะด้วยนะ
โอ้โห โอ้โหตรงนู้นไกลมากเลยแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปตรงนั้นคนนึงตรงนั้นให้เอ็นรอจากการเอ็นรอมันอยู่ใกล้2ที่เอาตรงนี้มีคนคุมแล้วนี่หว่า
ไม่ใช่แล้วตรงนี้โหเพชรห่างกันเป็นโหลเลยพี่เอ้ยพี่ไม่เห็นเลยเหรอ
ไม่ตรงนู้นอะ
ปกป้องตรงนี้ให้ดีที่สุดให้ B5 ให้ B5 พังไปเลยเพราะเราปกป้อง4พอ
ตัวนี้ก็มีคนอยู่นะชื่อชิ โรเนโกะชิโรชิลาชิลาเนโกะนี่หลอนเลยนะพี่เจมไม่มาเล่นเซิร์ฟไทยหลายวันละชื่อชิโร่เอง ได้ rare drop อีกแล้วไงวันนี้มันโชคดีจังวะ ได้คาถา
อะไรนึก
ได้คาถามา
สภากา
คาถากากากอันหนึ่งคาถากากากหนึ่ง EA นี่ฮะ
โอโต๊ะ
ไปแล้วฟู อีกสักแป๊บนึงก็จะเกิด PSC Bird แบบรัวๆนะก็จะ close bird ด้วยนะฮะ close หรือ cross วะ <laughs> เรียกไม่ถูก
โคนโพสเบิร์น
close bird close นกนะโคนนกแล้วผลิต copy นกขึ้นมาถุย
เฉย
อะไรมั้ง <laughs> ไม่มีใครแก้มุกเลยอะทำไมเล่นคนเดียวไม่มีใครเล่น
ไปไม่ทัน
ไปไม่ทันมุ
มันตามไม่ทันแล้วพี่ตามไม่ทัน
กมันเป็นศาสตราจารย์เกินไป ต้องให้ประมาณสัก ระดับศาสตราจารย์อะไรถึงแก้มุกนี้ได้นะ ต้องให้พี่สกิมาพี่สกิไม่มาแล้วนะพี่สกิติดไง
อาจารย์ ไม่ต้องพี่สอง ต้องพี่สอง
โอ้ พี่สองเล่น
เล่นเอาต้องกินยาพารานะคะ
สะเอากินยาพาราคงไม่หายอ่ะ
อืมอะไรม่วง
โอ้ อะไรม่วงๆอ่ะ
หุ่นยนต์
คุณเยินดู
ไออะไรม่วงๆนี่คือหุ่นยนต์เป็นอาเบะใช่ไหม ติดมาจากในโอน ติดมาจากในนี่นะ
โอ้จะเบอร์แล้วจะเบอร์แล้ว
ตัวแล้วไอเบะม่วงนี่ไงเบิร์ดแล้วไปรวมตัว
ที่ไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เลย
รอบเมื่อกี้ก็เบิร์ดรอบนี้ก็เบิร์ด
ตรงนี้ตรงนี้มีเฟซด้วย
ไก่บินฮะไก่อยู่บนหัวนะฮะ อุ้ยบินสวยอะดูดิโหน้องไก่บินอยู่นะ
โอ้ยไอเราไม่ได้ทำอะไรเลย
อยู่เฉยๆเต้นบอย ในคอร์สแล้วนะ
โอ้โหโพสเบิร์นแล้วครับ
พี่รอ เปิดมากไหม
ครับ
นี่นะได้เสียงพี่รอแล้วเป็นไงฮะหล่อไหมฮะ
<laughs>
รอกับหล่อ
สวัสดีครับ
ดีเอ้ารีบมาไม่ได้ชาร์จเลยพี่
พี่เมื่อกี้หนูรู้สึก
เอ้าโทษโทษ
เห
ไก่ใจร้อน
พี่ใจร้อน
มือนได้ยินเสียงรักนี่อีกแล้ว
จริงดิมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาฉันเวล100กันเถอะ พอฉันมี XQ ก่อน XQ Q น่ารัก X น่ารักนะฮะ คนละคิว
สรุปพี่มีเอ็กซ์กี่ก้อนแล้ว
0ก้อน
ศูนย์
เอาไปทำอะไรหมดก็ไม่รู้น่ะ แล้วเวล35อยู่ต้อง40ก่อนถึงจะผลิต XQ เองได้อะ XQ นี่หาได้หลายวิธีนะ โอเคนะ ก็มาเข้าสู่ช่วง FAQ กันเลยฮะ FAQ <laughs> ไปในตัว
โอ้โห
FAQ 1ข้อแถมนะ XQ หายังไงนะ ก็คือต้องเวล40ให้เต็มก่อนนะ ตัน40เวลตันของมันนั่นแหละ แล้วมันจะมีแต่ว่า เราจะได้ EXP full ใช่ไหม ไม่รู้อะไม่เคยตัน รู้แต่ว่าถ้าอัพแล้วถ้า40แล้วยังอัพอีกก็จะได้ XQ อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้
แบบว่าอะไรวะ
การทำฉายา แล้วบางฉายามันจะให้ XQ เรามานะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาอาวุธ10ดาวไปแลกกับ XQ ใช่ป่าวะ
มันมี
ใช่
ในเลเวลตันเลเวลตันยังไงก็คือมันจะขึ้นว่าอะไรท่านได้
เออเนี่ย
up level สูงสุดแล้วมันจะบอกว่าได้ XQ มา2ก้อนได้ทีละ2ก้อนนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ซึ่งเราไม่เคยเวลเต็มเลยอะไม่เคยเล่นอะไรเวลตันเลยอะเกมออนไลน์ไม่เคย เฮ้ยมาเต็มมาเหลือวิ่งอะไม่เต็มอะ
แล้ว
ยังไม่เต็มอ่ะ
เอ็นรอมันเต็มไวเวอร์มันเต็มรอบที่3แล้วน่ะ น้องแรปปี้ชาร์จผมเปิดเผยให้กับให้ไปตาล
ติด เฮ้ย
ได้แลดรอปอีกแล้วชิ้นที่3นะของวันนี้นะ
กระทากาอีกแล้วนะคะ
วันมอแล้ว วันนี้คงไม่ได้ไปตีดวงแล้วแหละงั้นเดี๋ยวเราค่อย skip ไปตอนเราจะถึงดวงเลยแล้วกันนะโอเคก็ skip กันอย่างยาวนานจากเมื่อกี้นะ
ว่ะ
burst เอา burst เอาแล้วก็แบบต้องตัดกันเลยทีเดียว burst นานมากตอนนี้เนี่ยจะ36แล้วเนี่ย ก็อัพกันรัวๆเลยเมื่อกี้นะแล้วก็ไปกันต่อเลยนะมาตีด้วงต่อ อุ้ย
แม่
เหม็นปากมันจะน้อง
แม่เหม็นปาก
กินปากไม่ใช่เรื่องตลกกินตดมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา2ตัวด้วย
มาเลย
เตะแม่ง เตะแม่ง
โอเค
ปล่อยมาร์กบอครบ4คนแล้วเนี่ยมาปล่อยรวมกันมา โอเค
เอา
สวยดิยิงหน้ามัน
หลอกไหมแอม
ไม่แหลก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 
เหล็ก สุด
ไม่แหลกแล้ว โหยูนิคอร์น เดี๋ยวว่าจะไม่เป็นกันฮันแล้วจะเป็นกันลาดีกว่า
เหลืออีกหนึ่งตัวสุดยอด
กันลาแล้วจะเป็นกะลา
เห็นไหมหนูรับให้
เขาบอกว่าเขาถ้าจะถามว่าการฮันกับกันลา มันแตกต่างกันยังไง ถ้ากันลาก็หมายถึง gunner กับเป็น sub ranger เองก็คือถ้า sub ranger พีบอกว่ามันจะ ยิงหัวแรงกว่าที่ใด
หล่อเลย
ๆ นั่นเองนะ ถ้าเป็นกันฮันก็คือมันจะกระจาย damage ทุกส่วนของมันนั่นเอง ซึ่งจุดอ่อนจะแรงเป็นพิเศษนะ
เจ็บแพ้
เจ้าเหน่อทำไมวะ โอเคนะ ก็จบกันไปกับ น้องด้วง
เจ็บ
ดอด้วงนะน้องดอด้วงของเรา เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย
It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make a night you won't remember. I'll be the one you won't forget.